โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะ JEDETV นะเราอยู่กับเกม Minecraft ผมในช่วงมินิเกมที่ชื่อว่า BedWar นั่นเองนะฮะเป็นเซิร์ฟต่างชาตินะฮะเซิร์ฟอะไรขอไม่ได้บอกแล้วกันนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ใจ <laughs> โอเคครับผมมาผมขอฟาร์มอัมอิดก่อนดีกว่านะฮะโอเคตอนนี้น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวผมขอไปต่อกลางก่อนเลยแล้วกันนะฮะเจอ fast bridge หน่อยฮะโอ้โหดูนะโอ้โหทีมสีอะไรวะนะทีมสีแดงนะครับผมอือหือมา ชึบ ชึบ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  มา ปั๊บปั๊บโอเคหมดบล็อกนะฮะโอ้โหใช้ได้อยู่นะผมโอเคโอ้โหเพื่อนเรานี่โคตรดีเลยนะฮะอือหืออุดเตียงเลยนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้เลยนะผมเพื่อนเราเนี่ยสามัคคีดีนะผมโอเคมาโอ้โหมันแบบว่าใช้ใช้ skin แบบว่าอืม skin ทำหน้าที่แบบว่าอืม skin ลุงแบบว่ายังไงวะเออกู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 พูดไม่ออกไงชิบหายละโอเคไม่เป็นไรครับผมมาผมขออืมไปไปกลางก่อนเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหเพื่อนเราก็มี fast bridge แล้วเนี่ยโอ้โห เร็ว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  ยังไม่ถึงเว้ยโอ้โหสีแดงนี่ถึงเอาทองกลับบ้านแล้วดูดู โอ้อ๋อโอ้โหอันนี้มัน fast bridge อะไรของมันวะเนี่ยโอเค โอเค มาประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคเราถึงเรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันสีอะไรวะน่ะ สีเขียวเหรอ หวัดดีจ้าสีเขียวอืม หวัดดีจ้าสีเขียว ชึบ โอเค เอ้ยจะโอ้โหค้างครับผม งานนี้แหละมึงเอ้ย โอเค เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอเคเรียบร้อยครับผมมา สีเขียวจะรอดหรือเปล่า บับ บับโอ้โหกระโดดแม่งโคตรสูงอะเจ๊ กูตายละกูตายละอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามา กูตายแล้วกูตายแล้วอย่ามาอย่ามาหากู กูตายแล้วโอ้โหมันอุดวะเฮ้ย ไม่เป็นไรเอ้า โอ้โหนึกว่าสีเรานะฮะโอ้โหตกใจหมดอีบ้าเอ้ยโอเคไม่เป็นไรให้ให้สีเขียวว่าอุดไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเนียนอืมไป อันนี้มันสีอะไรวะสีเขียวนะฮะโอเค โอ้โหผมนึกว่าสีเหลืองโดนนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมมา โอเค อืมเท่านี้น่าจะได้อย่างวะน่ะ อืมไปข้างหลังดีกว่าละ หรือยังไงดีวะ เฮ้ยมันจะเห็นผมหรือเปล่าวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอขุดแป๊บหนึ่งนะครับผม อย่าให้รู้นะจ๊ะโอ้โหเลือดครึ่งแล้วน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยครับผมโอ้โห กูอยากเอา <laughs> ไอ้เชี่ยโอ้โหเลือดครึ่งก็โดนนิดเดียวตายเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าตอนนี้สีเขียวโดนเรียบร้อยแล้วผมโคตรจะโคตรจะเนียนเลยนะฮะเมื่อกี้ <laughs> มันนึกว่าผมตายแล้วไงนะฮะคือแบบว่าผมยังไม่ตายนั่นเองนะผมโอ้โหโคตรจะดีเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับผมมาผมว่าผมต้องเอาไม้ stick แล้วนะผมอันนึงนะผมไม้ stick อันนึงนะฮะแล้วก็แบบว่าอืมเอาอะไรอีกวะเนี่ยเอาอาหารนะผมโอเคอาหารนะฮะโอเคผมว่าตอนนี้อืม ใครอยู่กลางวะเนี่ยสีอะไรคุมวะเนี่ยโอ้โหตอนนี้สีเรายังไม่โดนเตียงนะฮะแต่ว่าสีอื่นนี่โดนเรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โหนั่นมันสีโอ้โหสีแดงฮะเหลือคนเดียวละมึงยังไส้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปฆ่าสีเขียวก่อนให้ลุมฆ่าก่อนให้ลุมฆ่าก่อนอ่ะ <laughs> ตายเฉย what the fuck โอเคผมทองเกิดมาผม thank you ครับผมหลายๆเลยโอเคโอ้ข้างล่างน่าจะมีอีกอืมโคตรจะเยอะเลยนะฮะโอเคผมขอขึ้นก่อนเลยละกันนะผมโอเคมา โอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทองนั่นทองนั่นทองโอเคเราต้องเอาทองเว้ยแต่ว่าโอ้ยสีเหลืองเราออกแล้วเหรอหนึ่งตัว เอาชิบหายแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโอกาสชนะปะเนี่ยอ่ะอย่านะ เราต้องชนะให้ได้นะเว้ยเนี่ยมันสีอะไรสีเหลืองเรานะโอเคผมขอกลับฐานก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อไปเอาธนูนั่นเองนะผมโอเค มา เดี๋ยวขอกลับก่อนเลยดีกว่านะโอ้โหอย่ายิงผมนะจ๊ะถ้ายิงนี้ร้องไห้สีเหลืองหรือเปล่าเนี่ยโอเคใช่ฮะสีเหลืองด้วยนะเฮ้ยไม่น่าเลยนะฮะสีเหลืองเรานี่ตายไปแล้วนะผมโอ้โห โคตรจะเซ็งเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะผมแต่ว่ายังมีอีกนะฮะสามคนนะครับผมโอเคผมว่าผมขอไปตรงกลางแล้วกันนะฮะเพื่อไปฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มดิไปยิงแบบว่า ยิง support นั่นเองนะฮะเพราะว่าตายครั้งเดียวนะก็ตายแล้วนะโอ้โหตอนนี้สีเขียวกับสีน้ำเงินก็เหลืออีกหนึ่งคนแล้วนะผมโอ้มันกำลังทำอะไรของมันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมขอไปทางนี้ดีกว่าโอ้โหสีน้ำเงินเดี๋ยวเดี๋ยว มันกำลังมาแล้วเว้ยเดี๋ยวขอยิงเอง ขอยิงเองแม่นหรือเปล่านะไม่โดนว่ะ โอ้ไม่โดนนะผม โอเค โอเคโอเค ผมว่ามันน่าจะจะยังไม่มีธนูนะฮะ โอเค ชึบยิงโดน ยิงให้โดนจ้า โอ้โหมันมีการแอบด้วยครับผมอือหือมีการทำป้อมด้วยไอ้ไอ้เชี่ย โอ้โห ผมนึกว่ามีบล็อกอะ โอ้โหเกือบตายแล้วล่ะสิเลือดครึ่งอะไอ้ชิบหาย โอ้ย ตายแล้วโอ้ยยิงไม่โดนนี่ครับผมอือหือแม่น แม่นธนูป่ะเนี่ยโอ้ โดนโอ้ยไม่โดนอีกอะโอเคไม่เป็นไรฮะผมผมขอเอา ทองก่อนแล้วกันนะฮะทองนี้โคตรเยอะเลยนะผมโอเคคนเราช่วยกันผมด้วยนะฮะเดี๋ยวตายเนี่ยเป็นเราที่โคตรเซ็งนะโอ้โหเลือดครึ่งอยู่แล้วโอ้โห เดี๋ยวผมเนี่ยจะตายแล้วนะนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ผมไม่พอที่จะกลับบ้านนะ เฮ้ยเพื่อน ช่วยผมหน่อย โอ้โหโอเคขึ้นทางนี้นะผมแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเราอยู่ไหนวะน่ะ คนอื่นมาปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอกินอาหารก่อน สีเขียวอยู่ไหนวะ อยู่ทางนี้หรือเปล่าหรือยังไงวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะนั่นมันสีเขียวไปฐานเรา โอเคโดน ล่วงปะเนี่ยโอ้ไม่ล่วงฮะอืมผมว่าเพื่อนน่าจะการได้นะครับผมโอเคตอนนี้สีน้ำเงินมันมันกำลังแบบว่า อือหือสีเขียวเรียบร้อยครับตายครับเพื่อนเราฆ่าแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เหลืออีกสีเขียวนะฮะโอ้โหเกือบตายแล้ววันเนี้ยโอเคครับผมมาผมขอยิงมันก่อนแล้วกันนะฮะโอเค อะไรแล้วอะไร มีธนูปะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีอ่ะ ถ้ามีเนี่ยโคตรเซ็งนะจ๊ะ โอเค นะขอฆ่าด้วยธนูนี้แล้วกันนะผมโหแม่งทำป้อมเลยเหรอเฮ้ยไอ้สีน้ำเงินมันเหลือคนเดียวฆ่ามันเลยเพื่อนโดนโอ้ไม่โดนนะผมโอ้โหมีระเบิดแกะด้วยฮะเอ้ยเพื่อนเพื่อนมากลางมากลางแกะมันมาไม่ได้เอา <laughs> เพื่อนเรานี่โคตรโคตรเก่งอะชิบหายดูโอ้โหแกะล่วงเลยนะแบบว่ามันทำอ่ำกับดักแบบไอ้ไม่ใช่ดิมันทำวางบล็อกตรงกลางไอ้อะโคตรเก่งอะเพื่อนเราอะมีสมองนี่เนี่ยโอเคงั้นผมขอกลับก่อนดีกว่านะฮะ โอ้โหว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะฮะเอา ระเบิดปะเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอยิง ผมว่าผมน่าจะยิง support ให้เพื่อนก่อนนะฮะ นะไหนๆเพื่อนเราก็ไปแล้วนะฮะมันเหลือคนสุดท้ายแล้วนะว่าผมกลัวตายนั่นเองนะครับผม โอ้โห ว่าก็นึกว่ามันกล้าชิบหายมึง <laughs> มึงไปขโมยขโมยเหล็กมาถ่านมันเลยเหรอเนี่ยโอเค เฮ้ยผมมีบล็อกหนึ่งอันนะผมว่าน่าจะกัดน่าจะกลับกลับไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นทางนี้ก่อน อือฮึชึบโอ้โห พอปะเนี่ยโอเคพอผมผมยังกลับได้อยู่นะโอเคผมขอกลับสีเหลืองก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อไปแบบว่า ทำตัวให้พร้อมนะฮะโอเคชุดเกราะชุดเกราะอะไรอะไรก็ยังไม่มีเลยนะฮะผมโอเคผมขอเอาบล็อกเยอะๆแล้วกันนะฮะอาหารอะไรพวกนี้นะโอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาอ่านี่นะฮะดาบนะฮะดาบเหล็กนะผมแล้วก็แล้วเอาบล็อกแม่งให้หมดเลยแล้วกันนะผมแล้วก็จากนั้นขออืมชุดนะฮะชุดนะฮะเป็นชุดหนังนะครับผมโอเค มา ชุบชุบชุบนะครับผมแล้วก็เอาอาหารแม่งให้หมดเอ้า โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วกันนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะก็ฝากกด subscribe ที่ช่อง JEDETV กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะสวัสดีครับบาย